ชี้ทางสว่างให้ผมหน่อยนะฮะ ผมจะได้รู้ว่าในเส้นทางนาฬิกาผมจะมีช่องทางที่ไปต่อไหม หรือมันจะสิ้นสุดทางเลื่อน <laughs> ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับ ในกลุ่มเราก็จะมีการจัดกิจกรรม จัด Meet and Greet แจกของรางวัลเป็นช่วงๆ อาจจะมีการจัดงานประจำปีนะฮะ ดังนั้นถ้าใครสนใจจะเข้ามาร่วมก็ติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะ สมัครกันมาแล้วเราก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอ เอส ซี Let's Talk นะฮะผมเคยพูดเกี่ยวกับการสะสมนาฬิกาของผมนะในหลายๆคลิปนะวันนี้ก็จะมา คุยเรื่องนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังนะฮะเพื่อนๆที่มีติดตามคลิปของผมเนี่ยคงจะเคยได้ยินผมพูดถึงนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยผมเริ่มต้นยังไงนะฮะผม เริ่มต้นจริงๆจังๆนะฮะในใน ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เก้าเจ็ดนะประมาณนั้นนะฮะสมัยนั้นจะมี สิ่งที่เรียกว่าต้มยำกุ้งนะผมก็ไปที่ตลาดนัดคนเคยรวยนะฮะจริงๆไม่ได้ไปซื้อของก็คือไปแล้วก็คือตอนนั้นมันเพิ่งมารับหน้าที่การงานนะก็ภาระมันหนักมากนะก็ไปเดินคลายเครียดนะก็ไปเจอโอเมก้าแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มสะสมนาฬิกาแบบจริงๆจังๆนะอันนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะ เพื่อนๆหลายคนก็คงบอกว่าอ่าเคยพูดแล้วนี่อ่าจริงๆก็เคยพูดไปแล้วนะฮะผมก็เก็บโอเมก้าแล้วก็นาฬิกา limited สองทางนะอยู่หลายปีนะฮะพอหลังๆมาเนี่ยเงินมันเริ่มไม่พอนะเพราะว่ารายได้ไม่ได้สูงแล้วเราเก็บนาฬิกาพอเราเจอ limited เราก็ซื้อนะเราก็ซื้อโอเมก้าไปด้วยในตัวจนตอนหลังมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่ไหวนะผมก็ทิ้งอื่นๆไปแล้วก็มามุ่งที่โอเมก้านะฮะ หลังจากนั้นก็ก็อย่างที่เพื่อนๆได้ทราบนะผมก็มีนาฬิกาโอเมก้ามากมายนะจนกระทั่งผมตั้งเป็น Omega Museum ขึ้นมานะ เพื่อนๆหลายคนถามผมว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่เล่น Rolex ทำไมคุณมาเล่นโอเมก้านะฮะโอเมก้ากับ Rolex กันซื้อมาแล้วโอเมก้าราคาไม่ขึ้น Rolex ราคาขึ้นทำไมไม่เล่น Rolex นะ ผมก็เคยอธิบายให้ฟังว่า จริงๆมันคือความพูดง่ายๆก็คือเล่นโอเมก้ามันสนุกกว่า เพราะมันมีประวัติให้เล่นมันมีของให้เล่นมันมี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเป็น story นะมันมาสนุกนะฮะ แต่ Rolex ผมก็เคยเล่นอยู่พักหนึ่งก็ Rolex ก็มีความรู้สึกว่ามันมันมันมีเงินไปซื้อต่อให้มันเป็นของวินเทจที่หายากแต่ซื้อหมดแล้วมันก็หมดกันนะฮะก็ไม่มีอะไรมันก็ไม่ได้มีประวัติไม่ได้มีเรื่องราวสนุกสนานอะไรมากมายผมก็รู้สึกมันไม่สนุกนะก็เล่นโอเมก้ามาโดยตลอดนะ ในการเล่นโอเมก้ามาโดยตลอดเนี่ยระหว่างทางหลังจากที่อายุมากขึ้นนะรายได้มากขึ้นนะ ผมก็มีการเก็บนาฬิกาอื่นควบคู่กันไปนะแล้วก็เก็บโอเมก้าควบคู่กันไปจนมาถึงปีประมาณ สองพัน สิบเก้า สองพันยี่สิบ นะสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่ามันเดินมาถึงทางตันมันก็มาถึงนะ ผมก็เคยพูดให้เพื่อนๆได้ฟังว่าเอ้ยมันมันเหมือนตันละตันละแปลว่าอะไรคือโอเมก้ามีรุ่นให้เล่นเยอะมีเรื่องราวให้ตามเยอะมีนู่นมีนี่มีนั่นนะมันสนุกผมก็เล่นมาโดยตลอด แต่พอตัววินเทจมาเริ่มตันผมก็ยังเล่นโอเมก้าที่เป็น Limited Edition นะฮะแต่หลังจากโอเมก้าเนี่ย หลังปี สองพันยี่สิบ นะเป็นต้นมาเนี่ยแทบจะไม่ออก Limited Edition เลยนะฮะกลายเป็นว่าของเก่าที่ผมยังไม่มีแล้วผมแสวงหาจริงๆเนี่ยมันน้อยนะเพราะที่แสวงหาจริงๆคือหนึ่งคือหายากมากสองก็คือมันแพงมากนะใน Speedmaster Gen หนึ่งเนี่ยเพื่อนๆถามผมหลายคนว่าทำไมไม่มีนะคือข้อที่หนึ่งละไม่ใช่ Moonwatch นะนั้นไม่ไม่ใช่เรื่องราวที่ผมเก็บข้อที่สองก็คือมันแพงมากข้อที่สามก็คือทุกๆเรือนที่เจอในสภาพมันเยินและมันแพงผมก็มีความรู้สึกว่าเอาเงินราคาขนาดนั้นไปซื้อของที่มันสภาพยับเยินเนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่ในแนวที่เราเก็บเนี่ยไม่คุ้มผมก็เลยไม่ได้เก็บนะดังนั้นพอโอเมก้ามันมาถึงจุดๆหนึ่งก็คือตัว Limited ก็ไม่ออกตัววินเทจเราก็เก็บไปจนจุดหนึ่งตัวที่อยู่ในเป้าหมายเราร้อยละเก้าสิบเก้าเราได้แล้วนะส่วนที่เราไม่ได้เก็บส่วนที่เรายังอยากได้อีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันแพงมากมันหายากมากหรือถ้าเจอสภาพมันก็ยับเยินมากแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าพอมันเริ่มรู้สึกตันผมก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อนะซึ่งตอนนี้ก็มันก็เหมือนกับการทำคลิปของผมพอมันถึงจุดหนึ่งมันมันเริ่มตันมันก็รู้สึกว่ามันจะไปต่อไม่ได้พอมันไปต่อไม่ได้มันก็ต้องมาคิดดูว่าจะเอายังไงต่อไปดีวันนี้ที่ผมมาคุยกับเพื่อนๆเนี่ยผมอยากถามเพื่อนๆว่าเฮ้ยผมไปทางไหนดีนะจริงๆผมเป็นคนชอบนาฬิกานะนาฬิกาขอให้ ดูแล้วสวยมีศิลปะนะมีมีฟังก์ชันที่น่าสนใจผมผมส่วนใหญ่ผมไม่ได้สนใจว่าราคาก็จะต้อง ถูกหรือจะต้องแพงนะผมก็ถ้าซื้อไหวผมก็ซื้อนะฮะแล้วหลังๆมาพอโอเมก้า ผมเริ่มแทบจะไม่ได้ซื้อโอเมก้าเนี่ยก็ ก็เริ่มพูดง่ายๆก็คือเริ่มหลุดแนวพอเริ่มหลุดแนวเนี่ยผมก็มีพูดกับเพื่อนๆว่าผมเป็นคนชอบฟังก์ชันนะผมก็เน้นไปที่ฟังก์ชันนะ tourbillon บ้างละ Perpetual Calendar บ้างละจะเป็นฟังก์ชันว้าวๆอย่างพวกนาฬิกาสมัยใหม่อย่าง เอ็ม บี แอนด์ เอฟ เอ็ม บี แอนด์ เอฟ มันแพงผมไม่ได้ซื้อผมก็ไปซื้อของจีนแทน <laughs> ก็วุ่นวายไปหมดนะ แต่มันวุ่นวายไปหน้าที่นี้เนี่ยมันก็คือกลายเป็นว่าพอมันถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยผมชอบฟังก์ชันชอบฟังก์ชันแต่ไม่ชอบใส่เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันรกนะกับชอบนาฬิกาที่มันดูคลาสสิกนะดูเรียบๆดูแบบไม่ complicate มันก็เลยกลายเป็นว่ามัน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 ขัดแย้งในในในตัวของมันเองคือ ชอบฟังก์ชันแต่ไม่ชอบใส่นะชอบ art ชอบการแกะสลักแต่พอมันทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะดูดูเวลาไม่ค่อยรู้เรื่องมันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้ผมก็เลย งงๆกับตัวเองนิดหนึ่งว่าเอ๊ะเราเราจะทำยังไงเนาะเราจะไปยังไงต่อเนาะแล้วถ้า OMEGA ไม่ออก limited เราซื้อแต่ตัวใหม่ๆที่ว่าสวยแต่ราคามันแพงมากแล้วมันไม่ใช่แนวที่เราจะเก็บแล้วเราจะทำยังไงดีอันนี้เป็นเป็นจุดที่ผมงงไปหมดเลยงงจนแบบเออเราเราเราจะไปยังไงอย่างวันนี้ที่มาคุยกับเพื่อนๆเพื่อนๆชี้ทางสว่างให้ผมหน่อยนะผมตอนนี้ก็คือมีซื้อ micro brand มีซื้อ independent มีซื้อแบรนด์ major ซื้อฟังก์ชันที่ผมชอบแต่ผมไม่ค่อยชอบใส่อย่างนาฬิกาที่ผมใส่บนข้อมือนี่ก็เป็น Perpetual Calendar นะแต่ผมไม่เคยปรับเวลานั้นซื้อ Perpetual Calendar แต่ไม่เคยปรับเวลาคือเราชอบฟังก์ชันแต่เราไม่ได้ใช้มันก็แปลกๆแล้ว Perpetual Calendar ก็ค่อนข้างแพงตอนนี้ผมก็เลยซ้ายก็ไม่ใช่ขวาก็ไม่ใช่ผมไม่รู้จะไปทางไหนดีนะเพื่อนๆลองลองลองชี้แนะผมหน่อยนะฮะให้ให้ความกระจ่างผมหน่อยนะฮะบอกบอกผมหน่อยอยู่ด้านล่างว่า ผมควรจะไปทางไหนดีนะดังนั้น คลิปนี้เหมือนกับมาอ้อนเพื่อนๆว่า ชี้ทางสว่างให้ผมหน่อยนะฮะ ผมจะได้รู้ว่าในเส้นทางนาฬิกาผมจะมีช่องทางที่ไปต่อไหมหรือมันจะสิ้นสุดทางเลื่อน <laughs> ประมาณนี้นะฮะคลิปนี้สั้นๆก็ฝากเพื่อนๆว่าแนะนำผมหน่อยนะฮะแล้วผมจะได้มีทางออกนะครับชอบไม่ชอบคลิปผมฝากคอมเมนต์นะฮะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับไปก่อนครับ สวัสดีครับ